เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน Lumbearjack กันใน part ที่สามแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะฮะนั่นคือตรงนี้เอง อื้อ ไปลุย มาอีกแล้วครับพี่แพ้เราเหาะมาเหมือนเดิม โอ้โหตรงนี้แบบน่าจะเป็นแบบที่ทิ้งขยะแน่เลย พี่เต่าเรากำลังร้องไห้ต้องไปช่วย แป๊บนึงนะ อื้อ อื้อ อื้ออ้าว อื้อ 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 พังหมด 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 เอาโอเคอัพได้แล้วครับไวมากอันนี้แป๊บเดียวอัพได้แล้ว แล้วเป็น ขวานใหญ่ นี่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น <laughs> ชุดลูกเสือ <laughs> เอาละทีนี้น้ำมาแล้ว มา นี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ว่ายได้หรือเปล่าไม่ได้เหรอ่ะเอาได้ <laughs> ขี่เต่า หมีขี่เต่า สุดยอด หมีขี่เต่าครับตอนนี้โอ้มาแล้วชืบ ชืบ หมีขี่เต่า อือหืออือหืออืม พังพัง ตื่นครับพี่ตื่นครับตื่นครับตื่นนะโอเค อื้อพังหมด ตรงไหนอีก ฮึบพัง อื้อ อื้อ อัพได้ขั้นหนึ่งโอเค ฮึบไป เอาละ เดี๋ยวเราจะไปอัพอีกขั้นหนึ่งนะฮะนี่คือตรงนู้นเอง นี่ตรงนี้ <laughs> โคตรเท่เลยหมีขี่เต่านะ แล้วเป็น เลื่อยอันโคตรใหญ่ เอาตรงนี้มีเหรอเนี่ย อือ หมดยัง หมดแล้วหรือไม่ มันจะหมดแล้วเฮ้ยตรงนู้นมี อย่าเศร้าครับอย่าเศร้าครับตรงนู้น อย่าเศร้าครับอย่าเศร้าครับตื่นครับตื่นครับ ตื่นครับตื่นครับตื่นครับอ้าว โอเค ไปมีขี้เต่าต่อ อืม <laughs> โคตรเท่เลยมีขี้เต่าเอาละจังหวะนี้ เราก็ทำลายอื้ออื้อ เรียบร้อย เดี๋ยวนะเหมือนจะมี ไปแล้ว พี่แพ้ช่วยพี่เต่าไปแล้ว มันจะมีอยู่คนหนึ่งตรงนี้ ตื่นครับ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  รถเหรอครับรถก็ไม่เหลือนะฮะเอาไว้ไม่ได้ครับรถรถก็ไม่เหลือนะฮะ เอาตรงนี้มีด้วยเนี่ย เอา เออพังหมด เรียบร้อย แล้วป่าก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ใช่หรือเปล่า โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะ เฮ้ย ตรงนี้ข้างนึงแหมเกือบพลาดละ อื้อ เรียบร้อยครับ อ่า ครบไหม น่าจะครบแล้วนะ ไปครับ ชดบทส่งเต่าหน่อยแล้ว โอ้โห พุ่งมา ลงยังไงครับ แล้ว อื้อ โอ้โห เป็นการลงที่แบบว่า โคตรอดทน ได้ครบด้วย แล้วเดี๋ยวใครมาเศร้าอะไรตรงนี้เนี่ย พี่ครับ อย่าเศร้าฮะ อย่าเศร้า ไปกันต่อครับทางข้างหน้า ยังมีอะไรรออยู่ รถ อืม พังซะ อุ้ย ตัวนี้ มาหมดเลยครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเค ได้เลยจะช่วย แป๊บนึงนะ โอ้โห เต็มเลยครับ อืม ไปเลย เป็นทางเลยเนี่ย อือ โอ้นี่ฟันไม่เข้าครับ อืม ตบ มีคนด้วยนะ อือ เอ้า อ๋อ เหมือนว่ารถจะติดนะฮะ ว่ารถแก๊สคว่ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวขับ ขับอะไรอะพี่ พี่ รถพี่ไม่มีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาเต้นอะไรเขา โอเค ฟันเนี่ย ตรงนี้เรียบร้อย ข้างหน้า อื้อ อื้อ รถไม่มีแล้วพี่ พี่จะมาขับอะไร โอ้โห มาเป็นเพลงดีเจ เปิดเพลงตรงนี้นะ เปิดเพลงตรงนี้เลยเหรอ แล้วก็ขอบทางฮะ เหล็กเนี่ยเอาออกให้หมด อืม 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 ทำอะไรไม่ได้ เอ้าถึงด้วยเหรอ กับดักเรียบร้อยไปแล้ว ตรงนี้ อือ อือ เรียบร้อย อือ อือ เราจะอัปเกรดปะเรียบร้อยได้แล้วครับ มาอัปเกรดกัน เป็น เป็นขวานที่ซ้อนขวานอีกทีหนึ่ง โอเค อือ อันนี้หมดแล้ว เคลียร์ ตรงนี้ซ้ำหน่อยหนึ่ง ตื่นครับ ตื่นครับ สับหมด ป้ายเป้ย อืม สับหมด อือ โอเค รถเนี่ยเรียบร้อย ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งมีคนอยู่ข้างในสองคนหรือเปล่า สองคนนะ ขับอะไรครับพี่ ขับอะไร ตื่นครับ ตื่น อือ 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 ตรงนี้คันหนึ่ง อือ อือ เรียบร้อย ได้ปะ สับอีกเหรอ สับอีกเหรอ ตื่นครับพี่ ตื่นครับ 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 โอเค ไปก็สับตรงนี้เลย อืม พังไปซะ อัพได้ขั้นหนึ่งแล้วครับ อัพไม่ได้ ต่อไปอันนี้พังไป เอาละครับ ต่อไปอุ้ยอ๋อต้นไม้ใหญ่ ปกคลุมแล้วโอเคอัพอัพอีกขั้นหนึ่ง เราเป็น เลื่อยเบลเลอร์เทอร์อะไรฮะ มาฮ่าฮ่า ตรงไหนนะที่แบบว่า ยังทำลายไม่ได้อะ อ่ะตรงนี้มันแหว่งๆอะ แล้วสับนี่เลยกันสับนี่เลยแล้วกันสับนี่เลยแล้วกันเรียบร้อย โอ้ขอบคุณมากเลยนะ ฉันไปละ บีเวอร์อ๋อพวกบีเวอร์ฮะ นี่ช่วยกันดับไฟนะครับ เยี่ยมมาก โอเคไปส่ง quest เลยแล้วกัน นี่ฉันทำไม่เสร็จแล้วนะ อะไรอ่ะ หอเรือ อย่าบอกนะว่าจะไปส่งเนี่ย ไปกันเลยพวกเรา วึบ อุ๊ยนั่นไงว่าแล้ว มันขาดไปอีกอันหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บที่หลังอ่าต่อไปนะฮะ อือ อือ ตื่นครับ ตื่นครับตื่นครับ ต่อไปตรงนี้อะไรอ่ะ สวนสัตว์เหรอ ผมจะ แสดงว่าสัตว์ต้องโดนจับไปแน่เลย ที่นี่สินะ เฮ้ยเอ้า โอ้โหโอ้โห โอ้เต็มเลย ฉันจะไม่ทิ้งพวกนายหรอกนะ มาแล้วแปลงร่าง อื้ออ้าวพังไม่ได้เลยเปิดมา เออ อีกทีนึง อื้อ อื้อเอา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ฉันช่วยแล้วอ่ะอื้อ โอ๊ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องใช้ระเบิดสินะ เออเอาหมุน หล่นใส่หัวอีก แล้ว เออ เรียบร้อย แล้วก็ตรงไหนอีกตรงนู้น อือ สวย อือเอาไปโดนอะไรอะ <laughs> โดนอะไรมา อือนี่ไง เรียบร้อยมาแล้ว สวยตรงนี้ก็ตื่น ตื่นครับพี่ตื่นครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับ นี่ตรงนี้ด้วย มา อื้อ ไม่ถึง มุดไปโดนนู่นเลย เอาเรียบร้อย แล้วได้เฉย ตีโดนได้ยังไง อุ้ยโอ้ เรียบร้อย และ เอออ้าวตีไม่ได้ รอจังหวะดีๆแล้ว ตีเข้าไป เรียบร้อย สุดป่าก็กลับมาแล้ว เออ โอ้ยทีนึง เล็งดีๆแล้ว ตี อ้าว เล็งดีๆแล้วตี เรียบร้อยครับ ตรงไหนอีก ตรงนี้ อือ หมดยังหมดยัง หมดยังครับหมดยังครับ อุ้ย เอาละมา อือ อือ นี่แน่เรียบร้อย ตื่นครับตื่นครับตื่นครับเป็นซาตานไปเลย เรียบร้อยแล้ว โอ้ ขอบคุณมากๆเลยเนาะที่ช่วยเหลือพวกเรา นี่แท็กมืออะแท็กแท็กแท็กทีม ตึง จิบ ได้ครบเลยทีนี้ ต่อไปข้างหน้านะครับผมแต่ว่า part นี้นะฮะก็ต้องขอพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ฮะ